ใครกำลังอยากเปลี่ยนสีผมหรือว่าอยากทราบสีผมที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะมิกจิงค่ะ กลับมาพบกับคลิปซีรีส์ Personal Color กันอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำสีผมที่เหมาะกับแต่ละ Personal Color Type กันค่ะ ใครกำลังอยากเปลี่ยนสีผมหรือว่าอยากทราบสีผมที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้มากๆค่ะก่อนอื่นมาทวนความรู้เกี่ยวกับ Personal Color กันอีกรอบหนึ่งนะคะศาสตร์ Personal Color เนี่ยคือศาสตร์ที่ว่าในเรื่องของสีที่เหมาะกับแต่ละคนค่ะ ซึ่งการรู้ Personal Color เนี่ยก็จะทำให้เราทราบสีเสื้อผ้า สีเมคอัพ แล้วก็สีผมที่เหมาะกับตัวเองได้ค่ะโดย Personal Color เนี่ยแบ่งออกเป็น4 type ใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือ Spring Autumn Summer แล้วก็ Winter ค่ะ ซึ่งเราเคยทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วหลายคลิปนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็ลองไปย้อนชมกันดูได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มแนะนำเกี่ยวกับสีผมที่เหมาะกับแต่ละ type กันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ type Spring กันก่อนนะคะ type Spring อาจจะเหมาะกับโทนน้ำตาลเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนน้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาลอ่อนเนี่ยก็คือเข้าหมดเลยนะคะ จะไม่ค่อยเหมาะกับผมสีดำเท่าไหร่ค่ะ นอกเสียจากว่าจะเป็น Type Vivid Spring หรือว่า Bright Spring ที่เหมาะกับสีชัดๆ contrast สูงเนี่ยถึงจะทำผมสีดำได้อยู่นะคะ แต่ถึงยังไงเนี่ยก็ไม่ดูละมุนเท่ากับสีน้ำตาลอยู่ดีค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างผมสีดำกับผมสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็จะเหมาะกับโทนน้ำตาลเข้มมากกว่านะคะ ในกรณีที่อยากทำผมสีเข้มๆค่ะ แต่ถ้าอยากได้ลุคสดใสเนี่ยก็จะแนะนำเป็นโทนน้ำตาลประกายทอง ประกายส้ม ประกายชมพู หรือว่าโทนเบจ โทนบรอนซ์โทน olive เนี่ยก็เข้าเช่นกันค่ะ ส่วนตัวเราเป็น type Spring ค่ะ ซึ่งเหมาะกับโทนน้ำตาลเป็นหลักนะคะ แต่โทนน้ำตาลเนี่ยก็คือมีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยทำให้เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ใครที่เจอปัญหาเหมือนกันเนี่ยเราก็มีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือการทดลองสีผมออนไลน์ผ่าน Virtual Try On บนเว็บ Garnier ค่ะเพื่อให้เพื่อนเห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นเราจะมาทดสอบให้เพื่อนชมกันนะคะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามไปด้วยได้นะคะ ขั้นตอนแรกคือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Garnier นะคะ กดไปที่ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม แล้วก็กดเลือก Virtual Try On นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็อัปโหลดรูปแล้วก็กดเลือกสีผมต่างๆได้เลยค่ะ เริ่มจากสีดำก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าสีค่อนข้างหนักไปนิดนึงสำหรับเราค่ะ ถัดมาลองเป็นสีน้ำตาลเข้มดูบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยดูดีกว่าเมื่อกี้นี้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เราอยากลองลุคสดใสดูบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็มีสีน้ำตาลโทนประกายทองด้วยค่ะ ลองแล้วสีนี้เข้ากับ type Spring มากๆเลยค่ะ จริงๆสีนี้เนี่ยเป็นสีที่เราย้อมอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ เราใช้ Garnier Color Natural สี 703 หรือว่าน้ำตาลประกายทองย้อมผมในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราได้ถ่ายตอนย้อมผมไว้ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มแรกให้เพื่อนเตรียมพวกถุงมือแล้วก็อุปกรณ์สำหรับใส่น้ำยาย้อมผมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาย้อมสีผมลงไปนะคะ ก่อนผสมให้เข้ากันค่ะ ซึ่งส่วนตัวผมเรายาวก็เลยใช้ 3 ซองด้วยกันนะคะ หลังผสมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาทาบนผมที่แห้งได้เลยค่ะ หลังทาทั่วทั้งศีรษะเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีได้ค่ะ ก่อนที่จะล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้สีผมใหม่ที่สวยมากๆ โดยไม่ต้องกัดผมแล้วก็ผมไม่เสียด้วยค่ะ ซึ่งที่ย้อมผมของการ์นิเย่นี้เนี่ยราคาซองละ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะ ยี่ห้อนี้มั่นใจได้เลยว่าย้อมออกมาแล้วเนี่ยสีสวยตรงปกแน่นอนค่ะ ใครสนใจลองหาซื้อกันดูได้นะคะก็ได้แนะนำสีผมที่เหมาะกับ type Spring กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาแนะนำสีผมที่เหมาะกับ type Autumn กันบ้างค่ะ ซึ่ง type นี้เนี่ยก็คล้ายๆกับสปริงเลยนะคะ คือเหมาะกับโทนน้ำตาลค่ะ แต่ว่าจะเหมาะกับโทนน้ำตาลเข้มหรือว่าโทนน้ำตาลหม่นๆเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็พวกน้ำตาลอมเขียว โทนกากี โทน olive โทน ash นะคะ แล้วก็น้ำตาลอมส้มอมแดงเป็นต้นค่ะ type Autumn เนี่ยจะแตกต่างกับ type Spring ตรงที่จะไม่ค่อยเหมาะกับโทนอ่อนๆเท่าไหร่นะคะ คือทำแล้วจะทำให้หน้าดูลอยหรือว่าดูจืดได้ง่ายนิดนึงนะคะ แต่ก็ทำได้นะคะ ถ้าอยากทำโดยการปรับเปลี่ยนการแต่งหน้าอะไรเงี้ยเป็นต้นดูนะคะ โดยรวมก็คือเป็น type ที่เหมาะกับโทนเข้มๆหรือว่าโทนหม่นๆเป็นพิเศษนะคะ ต่อไป type Summer นะคะ type นี้ก็จะเหมาะกับโทนดำค่ะ แต่ถ้าอยากได้ลุคที่ดูละมุนขึ้นเนี่ย พวกโทนอมเทาอมเบจเนี่ยก็เหมาะเช่นกันค่ะ โดยโทนเบจที่เหมาะจะมีความแตกต่างกับ type Spring นิดนึงนะคะ ตรงที่ว่า type Spring อ่ะจะเหมาะกับโทนเบจที่มีความติด warm ติดอุ่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าโทนเบจที่เหมาะกับ type Summer เนี่ยจะเป็นโทนเบจที่มีความอมเทาหน่อยๆค่ะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นจะเรียกสีโทนนี้ว่าสี greige นะคะ จะเป็นคำผสมกันระหว่างคำว่าเบจแล้วก็คำว่า gray ของสีเทานั่นเองค่ะ นอกจากนี้ Type Summer ยังเหมาะกับโทนม่วง โทนแดง โทนชมพู แล้วก็โทนน้ำเงินด้วยค่ะ ต่อไป Type สุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือ Type Winter นั่นเองค่ะ พื้นฐาน Type นี้จะเหมาะกับผมดำมากที่สุดนะคะ คือทำผมดำแล้วเนี่ยไม่ดูหนักอะไรค่ะ กับการเนี่ยช่วยขับผิวแล้วก็ทำให้ใบหน้าดูเด่นชัดขึ้นค่ะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนสีผมเนี่ยก็สามารถทำโทนเดียวกับ Summer ได้เลยนะคะ เช่นโทนม่วง โทนแดง ชมพู น้ำเงิน อมเทาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ โดยจะเหมาะกับโทนที่ออกไปทางเข้มมากกว่าโทนอ่อนนิดนึงนะคะ ตรงกันข้ามกับ Summer ที่จะเหมาะกับโทนอ่อนมากกว่าค่ะ แต่ถ้าอยากทำโทนอ่อนจริงๆเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนเมคอัพเป็นต้นนะคะ เช่นถ้าหน้าดูจืดไปเนี่ยก็ ลองแต่งให้ดูเข้มชัดเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเป็นต้นดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Type Winter เนี่ยเป็น Type ที่มี contrast สูงนะคะ ถ้าไม่ชอบโทนเข้มอย่างผมดำอะไรอย่างเงี้ย จะทำเป็นโทนอ่อนสดอย่างโทนบลอนด์ไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าโทนบลอนด์เนี่ยก็จะมา contrast ตัดกับใบหน้านะคะ อารมณ์ไม่สีดำก็สีขาวไปเลยประมาณนั้นนะคะ จะเป็นคอนเซปต์ที่คน winter เนี่ยเหมาะเป็นพิเศษค่ะสำหรับพวกโทนอ่อนกลางๆนะคะ คือจะเข้มก็ไม่ใช่จะอ่อนก็ไม่เชิงเนี่ย จะดูไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะคะสำหรับคน type นี้ค่ะ แต่ก็ทำได้อย่างที่บอกนะคะ ด้วยการปรับเปลี่ยนสีเมคอัพหรือว่าสีเสื้อผ้าเป็นต้นค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองปรับเปลี่ยนตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากให้เพื่อนทุกคนเนี่ยสนุกกับการแต่งตัวตามที่ชอบได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ค่ะก็ได้แนะนำสีผมที่เหมาะกับแต่ละ Personal Color Type กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการทำผมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาน้ำยาย้อมผมที่ใช้ดีราคาไม่แพงเนี่ยก็ลองดูของ Garnier ดูได้นะคะ จากรายละเอียดที่ซื้อต่างๆ เราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ใครสนใจลองเปิดอ่านกันดูได้ค่ะสำหรับคลิปของเราในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย